เมื่อเร็วๆนี้นางดวงดาวขาวเจริญ รองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมพร้อมคณะ ลงพื้นที่เข้าเยี่ยมบริษัทช้างทองอินเตอร์เทรดจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์การเกษตรรายใหญ่ตั้งอยู่ที่ถนนมริวัน ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายชัยศักดิ์วรวิริยะประเสริฐ กรรมการผู้จัดการบริษัทช้างทองอินเตอร์เทรดจำกัดให้การต้อนรับ ซึ่งบริษัทช้างทองอินเตอร์เทรดจำกัด เป็นโมเดลของการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยี เข้าถึงแหล่งเงินทุนจากกองทุนพัฒนา เอส เอ็ม อี ตามแนวประชารัฐ ทำให้สามารถขยายขีดความสามารถการแข่งขันสู่ตลาดต่างประเทศได้
โครงการนั้นก็เป็นโครงการเมื่อปี หกสาม นะคะ กองทุนโตไวไทยยั่งยืนนะคะ ก็มีการบริหารจัดการเงินนะคะธุรกิจเขาขยายอ่ะแต่ทางบริษัทช้างทองเนี่ยสามารถที่จะหาช่องว่างทางการตลาดนะคะ มาเป็นนิชมาเป็นจุดเด่นของตัวเอง สามารถที่จะผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผู้บริโภคกับการใช้เกษตรกรนะคะ
รองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมกล่าวเพิ่มเติมว่า ปัญหาสำคัญของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี คือเงินทุนที่จะต่อยอดให้กิจการเจริญก้าวหน้า เมื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนง่าย ก็จะสร้างโอกาสในการขยายตัวธุรกิจ กระตุ้นให้เกิดการพัฒนาสามารถเพิ่มขีดการแข่งขัน โดยปีที่ผ่านมากองทุนได้ปล่อยสินเชื่อเสือติดปีกจำนวนกว่า หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท และสินเชื่อคงกระพันจำนวนกว่า หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันของภาคธุรกิจ ให้ เอส เอ็ม อี สามารถยืนหยัดได้ในทุกสถานการณ์ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ กองทุนมีแผนในการจัดสรรสินเชื่อใหม่ ที่เหมาะกับความต้องการของผู้ประกอบการในปัจจุบัน